ว้าวในที่สุดเอมิลี่หุ่นยนต์สาวแสนสวยก็ได้มาส่งสักที <laughs> อุ้ยแก้มนุ่มจังเลยเหมือนคนมากเลย ไม่เสียแรงที่เอาเงินไปซื้อนะเนี่ย เกือบหมดตัวแน่ ปุ่มปุ่มปุ่มเปิดอยู่ตรงไหน อ๋อตรงนี้ อ่ะ
เอมิลี่สาวสวยอัจฉริยะพร้อมใช้งานแล้วค่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลย
กรุณาเลือกโหมดด้วยค่ะ โหมดหนึ่งแฟนสาวสุดสวย โหมดสองคุณแม่สุดใจดี โหมดสามน้องสาวสุดน่ารัก
ซื้อมาแพงขนาดนี้หมดหนึ่งแล้วกันแฟนสาวแสนสวย
รับคำสั่งค่ะ คุณเลือกโหมดหนึ่งโหมดแฟนสาวสุดสวย
สวัสดีค่ะที่รัก
โอ้ยสุดยอดไปเลยโอ้มีแฟนเป็นหุ่นยนต์สาวแสนสวยแบบเนี้ยชีวิตนี้ของฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
ที่รัก ฉันคิดถึงคุณที่สุดในโลกเลย รักนะจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ย น่ารักจังเลยอ่ะแบบเนี้ยต้องให้รางวัลสักหน่อยแล้ว
Low battery, please charge.
อ้าวเฮ้ย แบตหมดอีก ฮู้ อืม บัตรเต็มหรือยังเนี่ย
กำลังชาร์จค่ะ
เอ่อ ว่าแต่เอมิลี่ หมดแฟนสาวสวยของคุณเนี่ย ทำแบบนั้นได้ไหม
ทำได้ค่ะ เฮ้ยเต้านุ่มนิ่ม
<laughs> เฮ้ยดีจังเลยอะ แต่ว่า ยังไงก็ไม่เหมือนคนอยู่ดีอะ เฮ้ย นั่นมัน เออาร์กับน้องพลอยแฟนเก่าเรานี่ อย่าบอกนะว่า เลิกกันไปได้ไม่นานไปคุบกับไออาร์มซะแล้วอะ
เดี๋ยวพี่ขอดูหน่อยครับ เฮ้ย น่ารักอ่ะ
พลอย นี่มันอะไรเนี่ย
พี่เคน
อืม นี่มันไอเคน ไม่เจอตั้งนานเลยนะเพื่อน
พลอยอาร์ม นี่มันหมายความว่ายังไงอะ นี่พวกแกสองคนกำลังคบกันเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ
พลอย พลอยทำแบบนี้กับพี่ทำไมอ่ะ
ทำไมจะทำไม่ได้ ก็เราเลิกกันไปแล้วนี่
แต่พลอยกับพี่เพิ่งเลิกกันไปได้ไม่นานนะ
ไม่นานแล้วไง ฉันจะมีแฟนใหม่แล้วพี่ยุ่งอะไรด้วย
แต่นี่มันไอ้อาร์มเพื่อนพี่นะ
โอ้ยโถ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 ไอ้เคน น้องพลอยเขาสวยขนาดเนี้ย จะไม่ให้ฉันหลงรักได้ยังไงวะ นี่แกก็เลิกไปแล้วนี่ อย่ามางี่เง่าได้ป่าวะ
ใช่ แค่ฉันเคยคบกับเด็กเนิร์ดอ้วนดำแบบพี่เนี่ย ก็เป็นจุดด่างพร้อยในชีวิตฉันละ เลิกตอแยฉันสักที
<laughs> น้องพลอยนี่ ช่างพูดจริงๆนะคะ <laughs> อ้วนดำไอ้เด็กเนิร์ด
ที่รัก ทำอะไรอยู่คะ
นี่ใครวะไอ้เคน สวย
คือว่า
ฉันเป็นแฟนสาวแสนสวยของเคนค่ะ
ฮะ ไม่จริงอ่ะ
แฟนใหม่ นี่สวยขนาดนี้เหรอวะ
น้ำหน้าอย่างพี่เคนเนี่ยนะจะมีแฟนใหม่ ฉันไม่เชื่อ
ถ้าอย่างนั้น
งุ้ยไอ้เต้า นุ่มนิ่มน่ารักที่สุด
ไอ้เคน มีแฟนสวยแบบนี้จริงๆเหรอวะ โอ้
เออใช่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 อ่าอันนี้เอมี่แฟนใหม่ฉันเองอะ
ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ในตอนเลิกกันพี่บอกว่าจะไม่รักใครอีกนอกจากฉันไง
ก็พี่คิดแบบนั้นจริงๆนี่
แล้วทำไมตอนนี้ถึงไปคบกับไอ้หน้าขาวนั้นได้ล่ะ
ก็เอมี่เขาดีกับพี่อ่ะพี่ก็เลยคบเขาไง
ดีงั้นเหรอ พี่นี่เชื่อคนง่ายดีเนาะพี่เคน
หมายความยังไงพลอย
โง่ๆแบบพี่เนี่ย คงโดนความสวยของมันหลอกเอาแล้วสิ คนอย่างมันน่ะมันไม่ได้รักพี่จริงหรอกมันแค่จะมาเกาะพี่กิน
ไม่มีทางเป็นอย่างนั้นหรอก
นี่พี่หลงมันจนไม่เชื่อคำพูดฉันแล้วเหรอ นี่ฉันเป็นห่วงพี่นะ
ขอบคุณมากนะพลอย แต่พลอยเองก็หลอกพี่เหมือนกันนี่
เออ คือ
พี่ให้พลอยทุกอย่าง พลอยบอกว่าจะไม่นอกใจพี่จะรักพี่คนเดียว แต่เมื่อกี้เนี่ยมันก็แสดงให้เห็นแล้วล่ะว่าพลอยแอบคบกับอาร์มลับหลังพี่
พี่เคน มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่
พลอย ถึงแม้พี่จะดูโง่แต่พี่ก็ไม่ได้โง่แบบที่พลอยคิดหรอกนะ
พี่เคน พี่เคน
ไม่ทราบว่าคุณคนสวยชื่ออะไรเหรอครับ
เอมิลี่ค่ะ หรือเรียกเอมี่ก็ได้
นี่ คุณคุยกับผมไม่ต้องเกรงขนาดนั้น ผ่อนคลายก็ได้คุณ หรือว่า คุณคบกับไอ้เคน คงไม่เจอคนหล่อแบบผมสินะถึงได้เก่งขนาดเนี้ย
หล่อเหรอคะ
นี่ผมไม่เข้าใจคุณเลยจริงๆ คนอย่างคุณเนี่ยไปคบไอ้เคนได้ยังไงเนี่ย
พอคุณเคนเป็นคนแรกที่ฉันได้เจอ และเป็นคนคอยให้พลังงานแก่ฉันค่ะ
โห นี่คุณหลงไอ้เคนขนาดนั้นเลยเหรอ ผมจะบอกอะไรให้คุณนะ คนอย่างไอ้เคนน่ะไม่คู่ควรกับคนสวยๆแบบคุณหรอก
คู่ควร ให้คุณเคนเป็นคนตัดสินดีกว่าค่ะ
ให้ไอ้เคนตัดสินนี่เหรอ
ค่ะ
งั้นคุณตามผมมาสิ ผมจะพาคุณไปหาไอ้เคน
อ้าว หายไปไหนแล้วเนี่ย
เอมี่ เอมี่หายไปไหนอะ
อย่าบอกนะ ว่าแฟนพี่อ่ะเป็นคนพาพี่อามไป โถ่เอ้ยฉันว่าแล้วผู้หญิงแบบเนี้ย มันต้องมาหลอกพี่ เห็นพี่อามหลอกกว่า รวยกว่าไม่ได้ต้องพากันไปเนี่ย
ไม่จริงอะพี่ไม่เชื่อ
พี่อามอยู่ไหนเนี่ย หายไปไหนเนี่ย
อยู่นี่จ้ะ
นี่ไปไหนกันมา
เอ่อ พี่พาเขาไปเข้าห้องน้ำมาน่ะ แล้วมันก็ทำให้พี่รู้ความจริงด้วยนะ ว่าคุณเอมมี่เนี่ย เป็นหุ่นยนต์ นี่ พี่เจอสายชาร์จแบต เสียบอยู่หลังหุ่นตัวนี้
หุ่นยนต์
อย่ามายุ่งนะ
ใช่จ้ะน้องพลอย ผู้หญิงคนนี้เป็นหุ่นยนต์ แล้วก็มีโหมดแฟนสาว ที่สร้างมาให้คนแบบไอ้เคนเนี่ย หาแฟนแบบคนทั่วไปไม่ได้ไงครับ
นี่ พี่ถึงขั้นต้องซื้อหุ่นยนต์มาเป็นแฟนเลยเหรอ พี่นี่มันน่าสมเพชจริงๆเลยนะพี่เคน
การซื้อหุ่นยนต์มาอยู่ด้วย ข้อดีก็คือ หุ่นยนต์ไม่ทรยศหักหลังหรือโกหกเจ้าของเหมือนคนค่ะ นี่แก นอกจากพลังงานแล้ว หุ่นยนต์ก็ไม่ต้องการอย่างอื่น ไม่ต้องการเงินทอง สิ่งของ และหุ่นยนต์ในโหมดแฟนสาวแสนสวย ก็ไม่เจ้าชู้หลายใจ ถึงแม้จะมีผู้ชายคนอื่นมาจีบก็ตามค่ะ
ที่เอมี่พูดมาก็ถูกต้องทั้งหมดนั่นแหละ ที่ฉันซื้อหุ่นยนต์มาเพราะว่าฉันเหนื่อยเพราะโดนพวกแกทรยศหักหลัง ดูถูกฉันต่างๆนานากล่าวว่าฉัน ถึงแม้ว่าเอมี่จะมีความคิดไม่เท่าคนแต่อย่างน้อย ก็รู้จักผิดชอบชั่วดี และอีกอย่างก็ไม่ทรยศหักหลังฉันดูถูกฉันเหมือนคนอย่างพวกแกไง
มีความสุขกับไอ้หุ่นกระป๋องมากนะก็เชิญ ส่วนพี่อาร์มกลับบ้าน เรามีเรื่องต้องเคลียร์กัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องพลอยน้องพลอยน้องพลอยเจ็บเจ็บเจ็บนี่น้องพลอยเชื่ออีกโรบอทเนี่ยเนี่ยโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอมี่ขอบคุณมากนะ ที่พูดเพื่อปกป้องผมไว้อะ
ยินดีค่ะ คุณเคนมีความสุข เอมมี่ก็มีความสุข การดูแลคุณเคนเป็นหน้าที่ของหุ่นยนต์อัจฉริยะอยู่แล้วค่ะ
โอ้ย คิดไม่ผิดเลยอะที่ซื้อเอมี่มา
No battery, please charge.
อ้าว <laughs>